250 รายได้ทั้งหมดมอบให้ผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับ แล้วก็ใครที่ไม่สามารถบริจาคเป็นเสื้อบริจาคซื้อเสื้อได้ก็สามารถบริจาคเป็นใส่กล่องได้นะครับผมก็ช่วยๆกันนะครับ
ก็เป็นบริจาค ครับ ครับผม
ช่วยภัยน้ำท่วมกันครับผม
ก็มีเสื้อหลาย ๆ ไซส์แล้วผมก็มีไซส์ S M L X L ครับผมแล้วก็มีเสื้อเด็กตัวละ350
ครับผม
ทางด้านนี้ที่แขวนโชว์อยู่ครับผม
ครับผม
ก็อยากมาซื้อกันเยอะๆครับผมเพื่อเอาเงินส่วนนี้ไปช่วยพี่น้องชาวไทยด้วยกันครับผม
ครับผม
ตอนนี้พี่น้องชาวไทยก็กำลังลำบากกับอุทกภัยน้ำท่วมกันอยู่ในหลาย ๆ จังหวัดเลยครับผมก็มา
ครับผม
ช่วยๆกันครับผมถ้าไม่ซื้อเสื้อก็สามารถบริจาคเงินในกล่องนี้ได้เลย
ครับผม บริจาคช่วยน้ำท่วมกันนะครับ
เอาไหมครับ
ร่วมกันบริจาคช่วยภัยน้ำท่วมกันครับ บริจาคช่วยภัยน้ำท่วมกันครับ บริจาคช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมกันได้นะครับ บริจาคช่วยผู้ประสบภัยกันครับ
ค่ะเสื้อนะคะตัวละ250นะคะ
ขอบคุณครับ
ยังไงก็อยากให้ทุกคนนะคะมาช่วยบริจาคกันค่ะบริจาคช่วยน้ำท่วมนะคะยังไงเราเป็นคนไทยนะคะก็ช่วยๆกันค่ะ
บริจาคช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมกันครับ สามารถซื้อเสื้อได้หรือว่าบริจาคใส่กล่องก็ได้นะครับผม บริจาคช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมกันครับ
เสื้อตัวละ250ครับผมเงินที่ซื้อเสื้อก็จะไปบริจาคเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมครับ
บริจาคช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมกันครับ บริจาคช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมกันครับ บริจาคช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมกันครับ
ครับ250
ครับบริจาคช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมกันครับ บริจาคช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมกันครับผม
ครับผมมาสามารถเข้ามาช่วยบริจาคเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมได้ครับผมก็เป็น
บริจาค